ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมาจัดเหมาไม้สัก ทองเก่ากันนะคะ ลูกค้านะ ตรงนี้นิชาเคยนำเสนอไปแล้ว แต่ว่าคือมันไม่ได้จัดเนาะ อันนี้อาจจะเกะกะหน่อยนะคะนิชาไม่สามารถเข้าไปได้ ไม้กองนี้จะเอาไปส่งลูกค้าที่ทองหล่อนะคะ ลูกค้านะ เต็มเลยนะคะ เรามาดูรายการเหมาไม้สักกันแล้วกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น แปนะคะ แปหน้า3หน้า4นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับแปนะคะ หน้า3หน้า4แล้วก็มีหน้า5นะคะ ลูกค้า หน้า5หน้า6ก็มีนะคะ อาจจะเป็นพื้นชุดนี้นะคะ สามารถเอาไปทำเป็นพื้นได้นะคะ หน้า6หน้า7นะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้นะคะ เหมาตั้งแต่แปนะคะ หน้า3หน้า4หน้า5หน้า6หน้า7แล้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวนิชาจะอ้อมไปนะคะ แล้วก็จะมาเหมารวมเลยนะคะสำหรับแปหน้า3นะคะ เราขายอยู่ที่ศอกละ25 บาทนะคะ ลูกค้าแปหน้า3ตรงนี้นะคะ ถูกๆเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ แต่นิชาจะมาเหมารวมเพราะว่าเฉพาะแปหน้า3เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณ 19,000แล้วนะคะ ลูกค้า ถ้าศอกละ25 บาทเนี่ยทั้งตรงเนี่ยจะอยู่ 19,000แล้วนะคะ แต่ทีนี้นิชาจะมาจัดเหมารวมนะคะ จัดไม่เหมารวมคือนี่เลยนะคะ ไม้สัก ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นไม้แม่บันไดนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้แม่บันไดนะคะ ลูกค้านิชายังไม่ได้เอาไอ้ตรงนี้ออกนะคะ ลูกค้าจะเอาไปให้อย่างนี้เลยทั้งอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไปทำแม่บันไดอาจจะได้สบายนะคะ นี่นะคะ เราจัดเหมารวมทั้งกองเนี่ยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ทั้งกองเลยนะคะ นี่นะคะ ทั้งแม่บันไดแล้วก็ แปหน้า3นะคะ ลูกค้า แล้วก็มาไฮไลท์เลยมานิชาจะจัดเหมา ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ หน้า6นะคะ ลูกค้าหน้า7ก็มีนะคะ ลูกค้าหนามากนะคะ4 นิ้วนะคะ ลูกค้า หนาอยู่ที่4 นิ้ว3 นิ้วนะคะ กันเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนิชาจะมาวัดให้ดู นะคะแป๊บนึง เรามาวัดความหนาดูกันนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้า2 นิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็มา4 เซนนะคะ ลูกค้านะคะอันนี้จะอยู่ที่3 นิ้วนะคะ ลูกค้านะ3 นิ้วนะคะ3 นิ้วหมดเลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้จะอยู่ที่3 นิ้วนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าตรงกับสายงานท่านใดก็ ทักนิชามาได้นะคะ คือนิชาจะเหมารวมให้นะคะ ถูกๆนะคะ ลูกค้านะ เหมารวมจัดโปรถูกๆให้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับฝั่งนี้นะคะ เราเห็นฝั่งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ นิชาจะเหมารวมทั้งหมดเนี่ยค่ะ นะคะ ทั้งหมด อันนี้เราเตรียมส่งไม้นะคะยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวต้องขึ้นอีกนะคะลูกค้า ยังไม่เต็มคันรถ เดี๋ยว มาฝั่งนี้นะคะลูกค้า นี่นะคะ หน้า3สวยๆเลยนะคะความยาวมีตั้งแต่ มีหน้า2ก็มีนะคะนี่หน่อยเพราะนิชาจะเหมารวมไปนะคะลูกค้านะ หน้า3ยาว5ศอก6ศอก7ศอกนะคะ3ศอก2ศอกก็มีนะคะลูกค้า4 5ศอกมีหมดนะคะลูกค้านะ นิชาทำรายการหมดแล้วนะคะสำหรับตรงพวกนี้นะคะ นี่นะคะแล้วก็มีหน้า3 1ศอก2ศอกอะไรประมาณนี้นะคะ4ศอก5ศอกมีหมดนะคะลูกค้านะ นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เหมาตั้งแต่ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะคะแล้วก็ มาตรงนี้อีกนะคะโอ้โห มีหลายอย่างเหลือเกิน นี่นะคะลูกค้า อันนี้จะเป็นพื้นสั้นนะคะลูกค้านะ พื้นสั้นนะคะพื้นสั้นด้วยนะคะ หน้า10หน้า11ยาว1ศอก2ศอกนะคะหน้า8นะคะ หน้า4หน้า5หน้า6หน้า7นะคะยาว1ศอก2ศอกชุดนี้นะคะลูกค้านะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสำหรับสักนะเรามาดูกันใกล้ๆเห็นไหมคะ แต่ความยาวเขาอาจจะไม่ยาวมากนะคะลูกค้านะ นิชาถือว่าเป็น ชุดสักสั้นนะคะลูกค้านะ อ่ะ เรามาเหมา รวมตั้งแต่ แปรหน้า3ไปจนถึงตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นแล้วก็มาตรงนี้เลยนะคะลูกค้า ตรงนี้ก็จะมีหน้า4หน้า5นะคะ ยาว2ศอก1ศอกอย่างเงี้ยนะคะลูกค้านะ นี่นะคะ นี่นะคะเรามาเหมาหมดเลยนะคะนี่ นิชาเหมา เอาเป็นว่าอันนี้เป็นกองที่1นะคะลูกค้าเนาะ เดี๋ยวนิชาจะจัดถ่ายรูปนะคะลูกค้าท่านไหนก็ ทัก เฟซนิชามาก็ได้นะคะนิชาค้าไม้นะคะหรือว่าทักเพจนิชาค้าไม้มาได้เลยนะคะลูกค้า หรือไม่ก็ add ไลน์มานะคะ add ไลน์เบอร์ 0640071199 นะคะ add กันมาได้เลยนะคะนิชาจะส่งรูปให้ดูนะคะเนาะ เป็นนะว่านี่ตรงที่1นะคะลูกค้านะ ตรง1นะคะ ที่เราจะจัดเหมากันนะคะคือตรง1แล้วก็มาตรงที่2คือล็อกนี้นะคะเป็นล็อกพื้นสั้นนะคะลูกค้านะ นี่นะคะล็อกพื้นสั้นสวยๆกันเลยนะคะลูกค้านะ แล้วก็มาตรง3มา ตรง3ก็คือตรงนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะตรง3นะคะ นี่ตรงที่3นะคะ สวยๆเลยสำหรับไม้แปรหน้า3นะคะหน้า4หน้า5หน้า6มาแล้วก็จะไปอีกฝั่งนึงเนาะ 1 2 3อ่ะแล้วก็เป็นว่า นี่นะคะ ก็จะเป็นที่ตรงที่สี่นะคะ ลูกค้านะ ตรงสี่ก็จะมีตั้งแต่นี่เลยนะคะ นี่นะคะ หน้าใหญ่ๆนี่เลยนะคะ สักนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าดูนะคะ ดูลายเขานะคะ นี่นะคะ สักนะคะ แล้วก็มา นี่เลยนะคะ แล้วก็มานี่เลย ก็เป็นตรงที่สี่แล้วกันนะคะเนาะ ตรงหนาๆนี่ก็คือจะเป็นตรงที่สี่นะคะ โอเค ทั้งหมดจะมีอยู่ สี่ตรงนะลูกค้านะนิชาเหมาไปเลย จัดเหมา25,000นะลูกค้า 25,000นี่โหถูกมากนะลูกค้านะ บอกเลยว่าลูกค้านี่ ได้แบบคุ้มอะค่ะลูกค้านะชุดนี้25,000นะคะ ลูกค้า คุ้มมากๆนะคะ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะ 0640071199 นะคะ ลูกค้านะ ไม้กองพเนินเทินเทิกอย่างนี้เลยนะคะนี่ลูกค้านะ โอเคนะคะ ลูกค้า